ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใครจะพา
ในอดีตนั้นพื้นที่บ้านน้ำซับ ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตรปลูกพืชเชิงเดี่ยว เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และปลูกมันสำปะหลัง มีรายได้ปีละหนึ่งครั้ง เมื่อเสร็จสิ้นฤดูเพาะปลูก จึงต้องไปรับจ้างทำงานก่อสร้างในเมือง ชีวิตครอบครัวเป็นไปด้วยความยากลำบาก น้าชาลีแม่นปืนก็ไม่ต่างจากเพื่อนบ้านมากนัก คือปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และปลูกมันสำปะหลัง ต้องอาศัยน้ำฝนจากธรรมชาติ ผลผลิตจึงไม่แน่นอน รายได้แต่ละปีไม่ถึง สองหมื่น บาท
สมัยก่อน ตั้งแต่เริ่มสร้างครอบครัวก็มาอยู่ที่นี่พศสามสิบเอ็ดเนาะ ก็มาทำไร่มันไร่ข้าวโพด ปีละครั้ง เก็บผลผลิต พอ บางปีก็พอหน้าแล้งมาก็ ไปขอทำไร่ผักชีกับเขา ทำผักชี ทำอยู่สองสามปีไร่ผักชีเนี่ยตามฤดูกาลก็คือเดือนพฤษภา ต่อมาก็ ถึงฤดูกาล แต่ก่อนไม่ค่อยมีน้ำมันก็ไม่ได้ทำก็ต้องไปหาเก็บข้าวโพดเลี่ย ที่เขาหักเสร็จน่ะเราก็ไปหาเก็บของเขา ข้าวโพดเลี่ยมันเลี่ย เป็นรายได้ตอนฤดูที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว
แล้วตอนนั้นใช้เคมีหรือเปล่าครับ
เคมีนี่เคมีนี่ส่วนมากแปลงนี้นะเราไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า ใช้ก็ไม่เกิน ถุงสองถุงน่ะเพราะว่าเราไม่มีทุน
ครับ
จ้ะไม่ใช่ว่า อะไรหรอกคือไม่มีทุนเหมือนเขา เว้ยแต่ก่อนเริ่มแต่ครอบครัวเราไม่มีฐานะเนาะ ไม่ค่อยมีทุนก็มีแต่แรง
แบบว่าเงินจะซื้อปุ๋ยซื้อยาอะไรไม่มีกับเขา
ใช่
ปลูกแบบธรรมชาติเลย
ปลูกแบบธรรมชาติได้ก็เอาไม่ได้ก็ ก็ได้แค่นั้นแหละ
มันพอได้อยู่ได้กินไหมครับ
ก็มันมัน ก็ มันก็ได้แต่ก่อนมันสิบไร่ได้เงินหมื่นหนึ่ง ข้าวโพดห้าไร่อย่างมากก็ได้แค่เก้าพัน ราคาห้าสิบตังค์เด้ มันก็ มันก็แปดสิบตังค์ไม่ถึงบาท
ชีวิตเกษตรกรอย่างน้าชาลี อาจจะเป็นตัวแทนเชิงสัญลักษณ์ให้แก่เกษตรกรไทยทั่วประเทศ ที่อยู่ในวังวนของการทำการเกษตรเพื่อขาย โดยเน้นปลูกพืชเชิงเดี่ยว และปลูกเหมือนกันทั่วประเทศ เมื่อปริมาณผลผลิตมาก ราคาก็ตกต่ำ หากใช้สารเคมีในการผลิต ยิ่งทำให้ต้นทุนสูงขึ้น เมื่อขายผลผลิตแล้วหากค่าใช้จ่าย เหลือรายได้ที่แท้จริงเพียงเล็กน้อย คนในครอบครัวจึงต้องไปรับจ้างทำงานก่อสร้างในเมืองซึ่งเป็นวงจรอย่างนี้มายาวนาน
ก็อยู่อย่างเงี้ยวงจรน้าก็จะอยู่แบบ
ใช่
ปีหนึ่งก็ข้าวโพด มันข้าวโพดมันอยู่เงี้ยหมุนเวียน
สามีก็จะไปรับจ้างก่อสร้างกับ หมู่ลุงนี่ดิ ก็จะไปประมาณเก้าวันสิบวันได้เงินมาพันหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะมาทำไร่มันเจ้าของก็จะมาถากลุ่งถากรุ่นไป พอถึงหน้าฝนมาก็ไปหาหน่อมงหน่อไม้ขายไปละที่นี่ อยู่ในวัฏจักรนั่นประมาณจัก สามสามสิบเอ็ด ก็มาถึงประมาณ ประมาณสี่สิบพศสี่สิบ ประมาณสิบปี ทำอยู่นะ ทำแบบนั้นแหละ
แล้วตอนที่ทำสิบปีน้าคิดอะไรไหมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมหรือว่า
คิดคิดว่าเออ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ลูก เราจะได้เรียนสูงๆไหม มองหาช่องทางไม่มีเลยว่าอืมทำไม ตัวเองก็อยากเรียนอยู่แล้ว แต่คือ ใน สมัยก่อนพ่อแม่โบราณเนาะ พอเราออกจากบ้านแกก็กลัวเราเป็นอย่างงู้นอย่างงี้แกไม่ให้เรียน แต่เราเราอยากเรียนพอ พอมาถึงลูกอืม มองหาอนาคตไม่มี
จากพื้นฐานทางความคิดที่พยายามหาทางออกให้กับอาชีพเกษตรกรของตนเอง ซึ่งทำการผลิตเพื่อขาย และอยู่ในวงจรของการใช้สารเคมี มุ่งไปสู่การทำเกษตรอย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเอ็ด น้าชาลีจึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียว โดยเริ่มต้นจากการอบรมศึกษาทำน้ำหมักชีวภาพ และการทำปุ๋ยหมักที่หาวัสดุจากท้องถิ่น ในการอบรมครั้งนั้นทำให้น้าชาลีเชื่อมั่นในการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนมากขึ้น
แล้วตอนที่เขา
ทำผัก
อบรมเรื่องจุลินทรีย์เรื่องปุ๋ยหมักน้าคิดว่ามันจะ ปลูกผักได้ไหม
ไม่ได้คิดเลยคืออยากทำอย่างเดียว ไม่อยากไม่ได้คิดเลยว่าทำได้ไม่ได้นี่ไม่คิดเลยคือว่าคือยังไงก็อยากให้มันเกิดอยากให้มีกลุ่มอยากให้มีอาชีพ
อ๋อ
จ้ะเพราะว่าอยากอยากให้มันเกิดตรงนี้เพราะว่า เรามองนะว่าเออ เราน่ะเป็นคนไม่ชอบไปออกพื้นที่หาเงินหาทองน่ะเป็นคนชอบอยู่พื้นที่
ชลีแม่นปืนนี่ถือว่าเป็นสมาชิกรุ่นแรก ตั้งแต่เตรียมการนะครับเขา เป็นเกษตรกรซึ่งซึ่งถือว่า เป็นแม่บ้านแต่ว่า เป็นคนที่นำพ่อบ้านพูดง่ายๆนะนะเป็นลักษณะเป็นลักษณะที่ที่ที่นั่น ก็เพราะว่าตั้งแต่คนหมู่บ้านน้ำซับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติกันนะครับมามาก่อนมาก่อนเฉลียว อีกเฉลียวเนี่ยเป็นคนละหมู่บ้านเฉลียวเนี่ยเขาจะอยู่ซับสายทองนะคนเฉลียวเนี่ยอยู่ซับสายทอง ก็ ไปเผยแพร่ทางนู้นแต่ว่าทางนู้นบ้านที่เขาอยู่ทางนั้นเขาก็เลยหนักเข้าเขาก็เลยมาซื้อที่ที่หมู่บ้านน้ำซับเนี่ย มามาอยู่ อันนี้ก็คือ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 ว่าเป็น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 สมาชิกหลัก อาจจะเป็นกรรมการเป็นอะไรกรรมสากลด้วยกันมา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 ตั้งแต่ต้นนะครับสำหรับคุณชาลีแม่นปืนกับเฉลียวเสียมกำปังเนี่ย
แต่ป้าป้าชาลีนี่แกก็เป็นเกษตรกรพืชเชิงเดี่ยวมา
เชิงเดียวทำข้าวโพดอย่างเดียวสมัยก่อนคือทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ ปลูกแต่ข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีหนึ่งก็จะมีรายได้ครั้งหนึ่ง
หลังจากผ่านการอบรมไปแล้ว ได้มีการจัดสรรที่ดินให้สมาชิกกลุ่มปลูกผักคนละสองงาน โดยเริ่มต้นจากการนำองค์ความรู้จากการอบรมไปใช้ บนเนื้อที่สองงาน จึงเป็นเสมือนห้องเรียนอย่างจริงจังของน้าชาลี เมื่อผ่านไประยะหนึ่ง จึงมีความชำนาญในการปลูกผักไร้สารพิษ ขณะเดียวกันการตลาดก็เริ่มขยายมากขึ้น จึงมีการขยายพื้นที่เพาะปลูก ให้สอดคล้องกับการตลาดด้วยครับ
ขยายมาเป็น สามไร่ พอทำกันสามไร่นี่เริ่มมีรายได้ตั้งสหกรณ์แล้วทีนี้ เริ่มเป็นอาทิตย์ละสี่ห้าพันไปละ เริ่มมี
จากเจ็ดร้อยขึ้นเป็นไปสี่ห้าพันเลย
จ้ะเป็นอาทิตย์ละสี่ห้าพันที่นี่สามีก็กลับมาจากไต้หวัน ก็ ขยับมาอยู่ตรงนี้ซื้อที่ลุงแก เริ่มมองเห็นช่องทางอนาคตลูกจะได้เรียนละที่นี่ก็มาสร้างบ้าน จ้ะแต่ก่อนไม่มีอะไรดอกบ้านก็หลัง ชั้นเดียว บ้านก็ชั้นเดียวยังคิดเออทำไมลูกจะได้เรียนทำยังไง ชีวิตมองริบหรี่นั่นแหละช่วงนั้นนะเพราะว่าก็ทำไร่อยู่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีที่แต่ว่ามัน
มันไม่มีน้ำ
จ้ะมันได้ได้แค่ปีละครั้งเนาะหมื่นกว่าบาทแต่จะจะส่งลูกได้ไหมล่ะ
ต่อปีเนี่ยหมื่นกว่าบาท
จ้ะ ได้หมื่นกว่าบาท
นี่พอมาเริ่มเป็นสามไร่ก็ขึ้นมาเป็นสี่ห้าพันต่ออาทิตย์
จ้ะ
ตอนนั้นมั่นใจเลยไหมครับว่าผักไร้สารพิษเนี่ยมันเป็นไปได้
ใช่เราต้องคิดว่าอาชีพนี้เราต้องยึดละทีนี้ รักอาชีพนี้ละทีนี้ต้องยึดละทีนี้เพราะว่า เขาก็จะตั้งรวมกันจะตั้งสหกรณ์ที่นี่ก็มีการปันผงปันผลเนาะเพราะว่าเราน่ะ เป็นคนขยันและที่เราก็เยอะเราทำอย่างนี้เลย ที่นี่ พอเวลา สิ้นปีมาประชุมใหญ่ปันผลเราดิได้ที่หนึ่งได้รางวัลที่นี่ในกลุ่มสมาชิกน่ะทุกปีลำดับมาตลอดเลยที่นี่
พอมาปลูกผัก มีรายได้เรียกว่าเหมือนรายวัน เพราะว่าผักเราเนี่ยเขาเขาตัดผักขายเนี่ยห้าวันก็ไปสามารถไป ไปถอนเงินได้แล้ว โดยถ้าเราจ่ายเงินเนี่ยผ่านระบบธนาคารธกสนะครับ สมาชิกทุกคนจะมีมีบัตร บัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเอาเลยนะอันนี้ระบบที่เราเราเราออกแบบในนามสหกรณ์และสหกรณ์เราก็เป็นการร่วมมือกันซึ่งสหกรณ์เราก็ไม่ ไม่ได้ กู้เงินยังไม่ได้กู้เงินสักแห่งเลยนะตั้งแต่ตั้งสหกรณ์มาเนี่ยยังไม่ได้ไปเคยกู้กู้ตังจากไหนส่วนใหญ่ก็จะรับเงินสนับสนุนเป็นเงินให้เปล่า นะแต่คือไม่ได้ก้อนใหญ่แล้วก็ทำนั่นทำนี่บ้างอะไรบ้างแล้วก็พยายามนั่นก็มาก็เป็นเป็นเป็นแหล่งรวบรวมผัก ของสมาชิก และก็เป็นการที่ว่าให้สมาชิกเนี่ย กรรมการมาคุยกันทุกเดือน ประชุมกันทุกเดือนเสร็จแล้วก็ไปหนึ่งไปกระจายให้กับข่ายที่จะปลูกทับโควต้าไปอะไรไปลักษณะอย่างเงี้ยเมื่อมาเขาได้เห็นเขาก็จะมีงานทำตลอดนะครับปลูกผักมีงานทำตลอดอยู่กับแปลงซึ่งพอมันระบบมันลงตัวแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักก็ถือว่าเป็นการ ทำสบายๆ
เราทำได้ทุกวันแล้วก็ ตลาดเรามั่นคง เพราะว่าเราถ้าทำแล้วขายไม่ได้น่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ อันนี้เราทำแล้วขายได้มันก็เราทำต่อเนื่องได้ มันก็มีรายได้ ต่อเนื่อง
จากกลุ่มส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษ ปัจจุบันได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์การเกษตร ชื่อสหกรณ์กสิกรรมไร้สารพิษในเขตปฏิรูปที่ดิน อำเภอวังน้ำเขียวจำกัด อีกทั้งยังได้รับพระราชกรุณาโปรดเกล้า รับไว้ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับว่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จากผืนดินที่เคยแห้งแล้ง ต้องอาศัยน้ำฝนจากธรรมชาติ ปัจจุบันพื้นที่บ้านน้ำซับ ที่อยู่ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงกลับมีความเขียวชอุ่ม เต็มไปด้วยพืชผักหลากหลายชนิดครับ จากการเริ่มต้นปลูกผักไร้สารพิษพื้นที่เพียงสองงาน ทุกวันนี้น้าชาลีขยายพื้นที่ปลูกผักประมาณห้าไร่ มีพืชผักหลากหลายชนิด ปลูกหมุนเวียนในแต่ละปี ครอบครัวมีอาหารที่ปลอดภัยไว้รับประทาน อีกทั้งยังมีรายได้อย่างมั่นคง แม้ผลผลิตจะเสียหายจากโรคแมลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหามากนัก
ไม่เสียดายเหรอครับผัก
ลิ ลิทิ้งอยู่แล้ว
โดน แมลงมันกิน
โอ้โห จะเสียดายเลยเนาะส่วนหนึ่งเราก็ทำปุ๋ย เราไม่ได้ซีเรียสต้องเอาหมดทุกต้นหรอกเด้ ก็เหมือนเห็นที่แกะแกะแกะนะ ก็คือมันเป็นความสุข <laughs> อย่างหนึ่งนะ ได้มั่งเสียมั่งนะ ก็
แมลงก็ปล่อยให้มันอยู่ไป
จ้ะ ถ้าเป็นหนอนจริงๆเราถึงจะฆ่า
อืม
ถ้าเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะมัดดำนะมัดกระโดดนะ
มันกระโดดไอ้ที่กระดอง
ทำให้เขาไม่ได้หรอกเล่นทำอะไรเขาไม่ได้เลยพวกมัดกระโดดน่ะทำได้แต่หนอนน่ะที่เขากินกับผักสลัดน่ะคือฆ่าได้แต่พวกมัดกระโดดนี่คือเขาจะอยู่ ของเขาทำได้อย่างเดียวคือถากให้มันเตียนให้มันสะอาด เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนั้นแต่แต่เรามองไม่ค่อยเห็นหรอกถ้าเราไม่เดินเข้าไปเขาจะเต้นน้องแน้งน้องแน้งน้องแน้ง
ไม่ฆ่าที่นี่ไม่ฆ่า
เออไม่ค่ะ ก็สังเกตได้ว่าเรามีอะไรไหมผิดปกติไหม ที่มาอยู่นี่แหละมีอะไรมียามีอะไรไหมมีแต่จุลินทรีย์ถังเป็นแถวตึ๊บน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วผักแต่ละชนิดนี่นะรู้จักนิสัยคุณสมบัติมันหมดเลยอะ
ใช่เราก็ต้องเรียนรู้ ว่าผักตัวไหนต้องการยังไงชอบน้ำเยอะน้อยเราก็ต้องดูเขา
อืม
เพราะว่า ดินเราเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่รดน้ำสามวันไม่ตายนะผัก มันเป็นดินร่วนมันเก็บน้ำได้เยอะนะเวลาเรารดน้ำมันจะ เปียกพักเดียวเขาจะอยู่ข้างล่างหมดเลยให้รากพืชนะดูดซึมกินอยู่ข้างล่างไม่ใช่ว่ารดน้ำแล้ว น้ำขังเตอะนะ คือดินหน้าดินมันตึง แล้วพืชรากก็จะไม่ได้กินเลยถ้าดินอย่างนั้น ผักก็โตช้าถ้าเวลา ผักไม่โตเราต้องไปจิ้มไปแงะ ให้น้ำมันซึมไอ้ไอ้นี่ดินเรามันเป็นดินร่วน
ระบบการบริหารจัดการในสหกรณ์กสิกรรมไร้สารพิษ ในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอวังน้ำเขียวจำกัด จะมีการบริหารงานในรูปแบบคณะกรรมการ สมาชิกทุกคนมีหุ้นในสหกรณ์และมีสิทธิ์เป็นเจ้าของร่วมกัน คือมีบทบาทดูแลสมาชิก ตั้งแต่กระบวนการปลูกผักไร้สารพิษ จนถึงการจัดการตลาดเลยครับ
ที่เราปลูกผักตามฤดูกาลน่ะนะคือแต่ละรอบใช่ไหมคะแต่ละ ปี วางแผนยังไง
ครับ
ก็คือ แผนเราก็คือเราเรารับโควต้ามาจากสหกรณ์ สหกรณ์นี่ก็ เขาก็จะ เขาก็จะแจกโควต้าให้เนาะแต่ละปีใช่ไหมล่ะเออเราก็ดูว่าเออตัวไหนผักตัวไหนเราถนัดที่จะปลูก ที่เขาให้มานะประมาณ ถ้าที่เยอะเขาก็ให้ประมาณจักสิบตัวนี่แหละแล้วแต่เราเลือกเอาแต่สลัดเนี่ยเขาจะเขาจะเลือกให้เลยสหกรณ์เขาจะให้ อย่างคอสอย่างบัตเตอร์อย่างโอ๊กแดง คือให้เรา เราไม่ได้เลือก ถ้าเป็นผักไทยนี่คือเราเลือกเอาอย่างเราถนัดกะหล่ำผักกาดขาว กวางตุ้ง มะเขือเทศ แมวฟักทอง ข้าวโพดนี่เราจะรับมา แล้วเราก็ทำตามฤดูกาลทีนี้อย่างฟักทองในปีหนึ่งก็ทำได้ประมาณอย่างมากก็แค่สามครั้ง เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเขาก็ไม่มีลูก เขาก็จะไม่ออกลูกละ อย่างข้าวโพดนี่เราทำได้มากก็ประมาณสามครั้งคือกันเพราะว่า นอกเหนือจากนั้นนะเขาก็จะไม่ออกละ จะไม่อร่อยละที่นี่จะไม่หวาน ก็เหมือนกะหล่ำปีนี่แหละถ้าถึงฤดูกาลเขาไม่ห่อก็คือเราต้องหยุด เราก็หมุนไปตัวอื่น อย่างกวางตุ้ง กวางตุ้งนี่จะทำได้ทั้งปีอยู่จะมีช่วงหนึ่งช่วงนี่แหละเขาจะออกดอกพร้อมมะม่วง แต่ว่าก็ทำได้อยู่ มันก็จะรับกันแต่ละตัวจ้ะเพราะว่ามันจะไม่ขาดตอนหรอกถ้าตัวไหนทำไม่ได้ก็อีกตัวหนึ่งทำได้แต่
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมปนชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขี
แต่ว่าสินค้าออกจากแปลงเรานี่ต้องคัดระดับคุณภาพไป
ข้อนี้จงรับฟัง
จ้ะ ต้องคัดถ้าไม่คัดนี่คือ ยังไงล่ะ
ยกตะวัน
เราไปแกนนำเราทำไปสุรุ่ยสุร่ายแล้วเขาก็เป็นตัวอย่างแล้วพี่ติ่งแกยิ่งมี ตอนนี้มี โทรศัพท์ไทยส่งกริ้งรูปภาพ <laughs> แก อายเขาไหมล่ะที่นี่เอาเป็นแกนนำทำอย่างนี้ทำซุยๆเขาก็ว่า ขนาดนี้ยัง จะโดนเขาถ่ายอยู่ <laughs> แกถ่ายได้พี่ติ่งถ่ายส่งได้ลูกค้าถ่ายส่งกลับมาแกก็ถ่ายส่งเข้าสวนเด้ เป็นทอดๆเด้ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกล
จ้ะ ถ้าถ้าแกไม่ถ่ายแกไม่ส่งให้เราแกก็เอาไว้ ให้ดูวันประชุม เปิดเลย ของใครของใคร
อันนี้ก็ยืนยันได้ว่าผักของเรานี่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
จ้ะ
ต้องตัดทิ้งออกจำนวนมากเลยเนี่ย
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ครับ
อย่างงี้นี่ ก็คือมันเสียหมดแล้วดินี่ หัวนี่คือทิ้งเลยดินี่ไม่ได้นี่ ก็เหลือแค่นี้
ในหนึ่งสัปดาห์นั้น สมาชิกสหกรณ์จะเก็บผักวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ครับ ซึ่งชนิดของผักและปริมาณผักนั้น ต้องเป็นไปตามโควต้าที่ตกลงกับสหกรณ์ หากปริมาณผักมีมากกว่าโควต้าของสหกรณ์ สมาชิกสามารถนำผักไปขายได้ด้วยตนเอง หรือมีลูกค้ามารับซื้อถึงในแปลง และเมื่อเก็บผักจากแปลงเสร็จแล้ว จะนำมาล้าง ชั่งน้ำหนัก คัดแยกใส่ตะกร้าหรือถุงขนาดใหญ่ ก่อนที่จะมีรถของสหกรณ์มารับไปส่งที่โรงบรรจุภัณฑ์ของสหกรณ์ครับ
พอผักมาถึงใช่ไหมฮะเราจะต้องมีการเช็คเช็คสวนกับ กับกับในแปลงอะว่าน้ำหนักนี้ตรงกันไหม น้ำหนักชนิดผักคือทุกคนเนี่ยเรากำหนดกันน่ะ การคุยกันในตอนปลูกเนี่ยเรากำหนดว่าต้องเขียนชื่อมา น้ำหนักติดถุงนี่ต้องมีมาเพราะว่า ของเราเป็นระบบตรวจสอบย้อนกลับเนาะคือของใครเสียหรือมีปัญหาที่ปลายทางเนี่ยเราต้องทราบเพราะว่าเวลาลูกค้าถามมาปุ๊บเนี่ย จะต้องหาว่าอันนี้ผักนี่ของใครสมมติบางทีไปไปมีเสียปลายทางก็มีบางคนยัดไส้เนาะมีหนงมีหนอนอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะแจ้งมาอันนี้เราก็จะต้องมาสวนกระบวนการแรกก็คือน้องเขาจะต้องมาเช็คน้ำหนัก ชนิดผักว่าตรงกันไหมเสร็จแล้วก็จะมีแบ่งแบ่งแยกของเรามันจะมีสองสองอย่างเนาะ คนหนึ่งที่มีกลุ่มหนึ่ง ได้ใบออร์แกนิกอินทรีย์หมายถึงใบ cer ใบ cer Organic Thailand น่ะ ที่ได้เรียบร้อยก็จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขา ต้องระบุเป็นชื่อคนที่ที่จะรับผักไปอ่ะ ต้องมีใบ cer เท่านั้นกับกลุ่มหนึ่งที่คือเราเรามั่นใจว่าเขาทำอินทรีย์แหละแต่ว่าหมายถึงกำลังอยู่ในกระบวนการการขออะไรเงี้ยเป็นสมาชิกใหม่อะไรเงี้ยก็จะแยกอีกกลุ่มหนึ่งเราก็จะแบ่งโซน คนที่ขอใบ cer ใช้ใบ cer ก็คือเข้าไปข้างในโรงแพ็คอะค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีใบ cer ก็จะจัดอยู่ด้านนอกเพื่อแยกให้ชัดเจนเพราะว่าตอนนี้สหกรณ์นี้ขอลงแพ็คเป็นออร์แกนิก ออร์แกนิกก็คือหมายถึงว่าต้องแยกแยกสัดส่วนให้ชัดนะระหว่าง มีใบ cer กับไม่มีใบ cer อะไรเงี้ยค่ะเข้าไปข้างในก็จะมีทั้งทั้ง packing ส่งห้าง แล้วก็จัดเป็นจัดเป็นตะกร้าให้กับลูกค้าที่สั่งเป็นกิโลอ่ะก็จะมีแยกมีพนักงานพนักงานที่อยู่ด้านในก็จะเป็นคนคอยแพ็คแพ็คผัก
น้าชาลีแม่นปืน นับว่าเป็นสมาชิกรุ่นบุกเบิกของสหกรณ์กสิกรรมไร้สารพิษ มีความต่อเนื่อง และมีความซื่อสัตย์ต่อองค์กร นับว่าเป็นแกนนำรุ่นบุกเบิกที่เป็นตัวอย่างให้สมาชิกรุ่นหลังได้อย่างดีครับ
น้าชาลีนี่คือส่งต่อเนื่องมาเรื่อยๆตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ส่งต่อเนื่องมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่คือต่อสู้ด้วยกันมาเนาะ จะว่าไป ตั้งแต่เราเริ่มบุกเบิกเป็นรุ่นก่อตั้งด้วยกัน ตั้งแต่ผักราคาไม่กี่บาท ก็คือยอมขาดทุนยอมล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันน่ะ จนปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ เป็นสมาชิกที่ที่ซื่อสัตย์อะนะ จะว่าไปแล้วอะนะ คือคือไม่ไม่ออกนอก ไม่แตกแถวอะ ยังไงก็คือคิดถึงสหกรณ์ก่อน แต่สมาชิกใหม่อย่างเรารับเข้ามาเนี่ย บางทีก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่ององค์กรเท่าไหร่ แค่อยากมา ค้าขายเท่านั้นเอง พอเขามีโอกาสที่จะขายข้างนอกได้ดีเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเวลาที่จะทุกข์ยากก็มันจะนึกถึงสหกรณ์อะไรประมาณนั้น
แต่ว่าสหกรณ์นี่ก็ต้องการ คุณภาพสมาชิกแบบน้าชาลี
ใช่ค่ะ ต้องการมากอย่างนั้นน่ะ คือคือจริงๆแล้วสหกรณ์จะอยู่ได้ไม่ได้มันอยู่ที่สมาชิกไง ถ้าสมาชิกรักองค์กรซื่อสัตย์ต่อองค์กรเนี่ยสหองค์กรก็จะก้าวหน้า
อืม
เดินไปข้างหน้า
ก็ภาคภูมิใจเป็นเรื่องธรรมดาก็เราก็ภาคภูมิใจเราถือว่าอันนี้จะเป็นตัวตัวต่อให้เขาเพราะว่ามนุษย์เราถือว่าการได้กุศล การได้กุศลในการที่ได้ช่วยคนนะได้ได้ตั้งแต่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เขาก็ไปเปลี่ยนวิธีการผลิต และคุณภาพชีวิตเขาก็ดีขึ้นถ้างั้นเขาจะไปจมปักอยู่กับเรื่องอบายมุขเรื่องอะไรต่างๆอันนี้เราเราก็ถือว่าสมาชิกเราส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคนไม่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 ติดอบายมุข
การตลาดของสหกรณ์กสิกรรมไร้สารพิษ มีหลายแห่งด้วยกันครับ ร้านกู้ดินฟ้าหนึ่ง หน้าชุมชนสันติอโศก ถนนนวมินทร์ กรุงเทพมหานคร ก็นับว่าเป็นตลาดผักไร้สารพิษของสหกรณ์กสิกรรมไร้สารพิษมาอย่างต่อเนื่อง โดยผักจากวังน้ำเขียวจะมาลงที่ร้านกู้ดินฟ้า ทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ นอกจากจะวางขายหน้าร้านแล้ว ผักต่างๆยังถูกนำไปปรุงเป็นอาหารที่ชมรมมังสวิรัติหน้าสันติอโศกและรับประทานกันทั้งชุมชนสันติอโศกด้วยครับ
อ๋อใช้ก็ขายหลักๆก็ใช้ก็ขาย
หมายถึงใช้ที่ชมร
ใช้ที่ชมรอแล้วใช้กินเอง ทำอาหารใช่ทำศาลาโภคีกองกลางอ่ะทำขึ้นศาลา ขายก็ขายสองที่ที่นี่กับ ที่พลังบุญ
ผักของวังน้ำเขียวขายดีไหมครับ
ขายดีครับเขาจะติดตลาดอยู่แล้วมีความเชื่อได้รับความเชื่อถืออยู่แล้ว
ชนิดไหนครับที่ส่วนใหญ่ขายดี
สลัด ผักกาดขาว ผักที่เขาเคยมีทำข้อมูลไว้อะสิบอย่าง สลัด คะน้าผักกาดขาวกะหล่ำปีบรอกโคลีแต่พวกนี้มันจะเป็นหน้าหนาวต้นหอมผักชีประมาณสิบอย่างผักบุ้งจีนมีมาสิบรายการผมจำไม่ได้ทั้งหมดประมาณนี้แหละ
แล้วจะมีทั้งปีเลยหรือเปล่า
อ่าไม่ทั้งปีฤดูมันของผักเนี่ยจะผักไร้สารต้องปลูกตามฤดูกาลถ้าเราปลูก แต่ผักที่ยอดนิยมคือผักฤดูหนาวเพราะมันจะมีความหวานนุ่ม กรอบนะจะอยู่ที่ผักหน้าหนาวเพราะมันเป็นธรรมชาติมันจะมีความชื้นในตัว
แล้วกระแสตอบรับของลูกค้า
โอ้สูงสูงมากตอนนี้คือแนวโน้มคือกราฟขึ้น แต่ว่าโอเค ในฤดูหนาวมันก็บางครั้งก็ผักต้องบอกว่าผักบางอะไร ฤดูหนาวก็ถือว่าล้นตลาดคำว่าล้นตลาดก็คือหมายความว่าเกินความตันความเกินปริมาณนี้เกินที่ลูกค้าเรามีอยู่ แต่ถ้าเกิดฤดูร้อนฤดูฝนนี่ไม่พอ
ซื้อผักของคนมีศีลมีธรรมก็น่าน่าจะเชื่อถือได้เนาะแล้วก็จากที่เราลองซื้อไปทานดูแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าผักอ่ะมันมีรสชาติที่ดีต่างจากที่ท้องตลาดอย่างถ้าผักผักตลาดเราซื้อมาบางทีมันกินแล้วรู้สึกร้อนหรือรู้สึกเผ็ด หรือรู้สึกขมแต่ผักที่เนี่ยต่อให้เป็นผักขมเราซื้อไปกินแล้วก็มันก็ขมอีกแบบหนึ่งขมไม่เหมือนกับที่ที่ท้องตลาดขม แล้วที่สำคัญคือกลิ่น กลิ่นที่เวลาเราไปปรุงหรือไม่ไม่ว่าจะ ปรุงสุกหรือว่ากินสดเงี้ยกลิ่นมันก็ต่างกัน
แล้วเรื่องราคาไงครับ
ถูกมาก <laughs> ก็ เป็นเป็นเป็นร้านที่ขายผักได้ราคาถูกมากๆถูกจนบางทีเนี่ยเราไม่อยากได้รับเงินทอน
โอ้ซื้อมาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะเพราะอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ขายแรงขายแรง
ทำไมถึงเลือกซื้อผักที่นี่
ก็รู้สึกปลอดภัยดีอะค่ะ ซื้อที่นี่แล้วซื้อประจำอะค่ะ ซื้อแล้วรู้สึกปลอดภัยกินกินแบบมั่นใจอะค่ะ ว่าเขาปลอดภัย
ผักที่นี่แตกต่างจากผักข้างนอกยังไงครับ
คือผักผักที่นี่มันจะอร่อยกว่าค่ะ เราไปซื้อข้างนอกมัน มันเอามาไว้ได้ไม่นานมันก็เหมือนกับ มันมันมันยังอยู่ได้นานแต่พวกนี้เขาจะอยู่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่มีสารเคมีอะไร
แล้วกินแล้วสุขภาพพี่เป็นไงบ้าง
กินแล้วสุขภาพดีค่ะ รู้สึกดี ค่ะ แล้วชอบมาซื้อที่นี่ด้วยค่ะ ขนาดขนาดเพื่อนอยู่ตั้งไกลก็ยังมาซื้อที่นี่เลยอะค่ะ
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไร แค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไร ซึ่งเคมีขอรวมปนชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้าง
เชื่อเลยถึงเข้ากระบวนการน่ะ เชื่อคำว่าพออยู่พอกินน่ะมันจะไปไหน
แห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขี
ใช่ไหมล่ะคำว่ารวยน่ะมันไม่มีหรอกก็คือพออยู่พอกิน มันต้องมีเก็บมีใช้ คิดว่า เออ โครงการพระราชดำริเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันต้องใช่ ถ้าไม่ใช่มันคงไม่พอเพียงหรอก ถ้าเรา ทำ พอกินพอใช้ แล้วเหลือแล้วเราจะเอาไปไหนใช่ไหมล่ะ เราต้องมีเก็บ
จากพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ไม่มีแหล่งน้ำทางการเกษตร เกษตรกรมีรายได้ปีละหนึ่งครั้ง หลังเสร็จสิ้นฤดูกาลเพาะปลูก คนในครอบครัวต้องไปรับจ้างทำงานในเมืองใหญ่ แต่หลังจากก่อเกิดกลุ่มส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียว และพัฒนามาจนได้อยู่ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้ปัจจุบันนี้พื้นที่บางส่วนของบ้านน้ำซับ มีแหล่งน้ำทางการเกษตร สามารถปลูกพืชผักได้หลากหลายชนิด สร้างอาชีพที่เข้มแข็ง สร้างรายได้อย่างมั่นคง เส้นทางการต่อสู้ชีวิตของน้าชาลีแม่นปืน เกษตรกรแห่งบ้านน้ำซับ จึงเป็นบทพิสูจน์แนวทางเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงครับ
ดวงตะวันสีทองยังทอแสงไม่อ่อนแสงร้อนแรงก่อนลับตา เพื่อนเอ๋ยเธอจงรับรู้ว่า คนจนชนชาวนาจะรุ่งเรือง